นะ อะไร แรงตลก เฮ้ยแกเอามาลง2,000เลย ลุงเขาเริ่มเข้าขายยูทูบเบอร์แล้วครับเขาไปตกใจนะไปตกใจ อันนี้ผักชีนะครับหอมผักชี เอาอย่างกดแล้วใช่ไหม ก็นี้เราก็ไม่ได้ถ่ายคลิปกันนะครับวันนี้พี่เอานี้มาผมมาทำที่อะไรไม่รู้นะ มันก็น่าจะใช้เป็นประโยชน์ได้ใช่ไหมป้า ใช่ไหมครับ ใช่ไหม อะไร คนไม่กี่ตัวเองอ่ะ มันจะเป็นอะไรปะ ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรใช่ไหม ครับตอนนี้เราก็จะมาขายของนะครับที่ใครยังไม่รู้เราก็มาขายอ่ะขายดังๆอ่ะดูดิใครจะซื้อไหม อ่ะนี่ครับเรามาดูของกันก่อนเลยว่าเราจะขายอะไรนี่เป็นน้ำ นมสดนะครับอันนี้ก็น้ำส้มมิเตอร์ วัดอะไรวัดอะไร กล่องมิเตอร์ครับผมมาขายของใครจะซื้อก็สั่งได้นะครับมีเบอร์โทรขึ้นไว้ คน ผมขายกล่องมิเตอร์ อันนี้มิเตอร์ครับแต่ว่าใช้ดีมากเลยอ่ะโอ้ยผมเรียนเป็นประจำอ่ะ มิเตอร์ครับขายมิเตอร์ครับว่าลูก ผมขายมิเตอร์ ไอ้หนูเอาว่า500จาก500,000อะลดให้แล้วเนี่ย500มึงว่ากูเป็นพ่อค้าได้ปะทุกคนช่วยคอมเมนต์นะ ตอนนี้เราเริ่มขายใหม่นะครับเดี๋ยวมาเปลี่ยนที่ขายอะไรเงี้ยใช่ไหมป้า ใช่ไหมครับ ผมขายให้ป้าเลยอะ มิเตอร์ 500,000เอาไหม จาก50 ล้านอะทุกคน ไม่เอาป้า <laughs> ยังถูกนะ ป้า เอามิเตอร์ไหมครับ500,000ถูกเลยครับ เนี่ยดูเสื้อผมดิครับ ผมขายเสื้อครับเย้ทุกคนเราขายเสื้อ ใช่ไหมครับป้า มันบังใช่ไหมเอาออกไป
เออ มึงเอ๋ยเฮีย
ครับตอนนี้เราก็เริ่มขายได้เลยนะครับบอกว่ามีโอกาสมีคนเราส่งมาอะไรนะคอมเมนต์อะไรนะ เอาน้ำส้ม50ได้เลยครับกดกิ่งแล้วรอเลยนะกดกิ่งแล้วรอเลย กดกิ่งแล้ว คอมเมนต์เลยครับปักหมุดแล้วกดปักหมุดแล้วกดแชร์ คนละ50แชร์แจก iPhone 11 ใช่ไหมครับลุง50แชร์แจก iPhone 11 ครับอย่าลืมนะครับ แล้วสุดอยู่หรอ แล้วครับมาครับมิเตอร์ครับราคา 250,000ถ้าใครสนใจ
ใคร
นี่ครับจะจับนะครับไฟดูดตายนะผมไม่รู้เรื่องเลยนะจะจับนะ เนี่ยนะครับ พอระเบิดเลยนะถ้าผมทำเนี้ยนะแล้ว2 วันน่ะพอระเบิดแน่ไม่มีใครอันนั้นแน่บอกเลย
ไม่มีใครซื้อ
ผมเท่ว่าลุงเอาดีๆเท่ไหม เท่เหรอ เฮียอะไรกูขับอย่างวะ เอามิเตอร์มาขายครับซื้อไหมครับ
ไม่อะ
500,000นะอ่ะลดให้เลยอ่ะแบบจากราคา50 ล้านอ่ะ อ๋อ
พี่วิไลผมมีฟรีครับพี่เขาแจก
ใช่เหรอ เราเล่นอยู่ไหน
อยู่ สองแคว
อ๋อ นี่เราก็อย่าลืมไปกดติดตามเอ้ยไม่ใช่ อย่าลืม add ไลน์มานะครับ เติม add ด้วยนะคอ18บวกขึ้นไปมั่วหมดละกูอะสปอนเซอร์นะครับ เขาไม่ได้จ่ายเราแต่เขาเป็นสปอนเซอร์ในอนาคต ใช่ปะ น่าจะได้ขาวๆ เฮีย ขายแม้ใช้แล้วนะครับแบบว่าติดโควิดด้วย <laughs> ไม่ต้องกลัวซื้อไหมครับลุงว่า
ทำไมอะลูก
ผมขายแมสไง
เหรอป้ามี
ใช่ครับ ฮะ
ป้ามี
อ๋อ ขายนี้ด้วยอ่ะ เนี่ยขดลวดเคลื่อนที่แบบว่าผมเรียนอิเล็กใช่ไหมล่ะ มันจะมีตรงนี้มาแล้วก็บึ๊บบึ๊บบึ๊บเงี้ยเคยเห็นไหม
เอาหาใช่ไหมเนี่ย
อันนี้
เอาหาใช่ไหมเนี่ย
มีคนดูอยู่ประมาณ200 คนอ่ะ
เหรอ
จะชอบกดไลค์นะครับแบบว่ากดแชร์ด้วยปักหมุดอ่ะ
มาซื้อหวยป้าดีกว่าไหม
เท่าไหร่อ่ะ
<laughs> รางวัลที่หนึ่ง
6 ล้าน 12 ล้านอ่ะจะเอา
รางวัลที่หนึ่ง
มีเลขนั้นไหม
6 ล้าน
เลขอะไร
หนูรับตัวไหน
เลข5,000 ตัว
ไหม
<laughs> เลข5,000 ตัวครับผมอยากได้อ่ะ
เดี๋ยวป้าจัดให้อย่างนั้นแหละ
เหรอมีเหรอ
5 ละพันตัวนะ
เชื่อมีว่าบอกเลย
เฮ้ยมีว่าป้ามีเดี๋ยว5ละพันตัวเดี๋ยว ห้านะพันตัวป้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยเอาไป <laughs> เอาพันตัวหนู <laughs> รางวัลที่หนึ่ง30 ล้าน
ครับผม
ไปยังไงหนูว่ามียังไงโลกผมอ่ะ
ขายด้วย เด็กน้ำโชคหรอปะเป็นเครื่องรางของขลังอ่ะแบบว่าใครยิงก็ไม่ตายอ่ะ
หนูว่ามีจังได
ให้ไว้นี่ใช่ไหม <laughs> ไปลูก
เปิดกล้อง
ขายเป๋าปะ
เมืองหนาโลดแม่จะเมืองหนาโลดงามค่ะ
50 ล้านเอาไปปะ เอาไปเลย เอาปะ ยังไม่มีใครเอาเลยไอ้เนี่ย ยังขายเงินมีคนเอาไอ้เนี่ย มิเตอร์ครับผมขายมิเตอร์อันละ500,000แบบว่าไม่ตังทอนด้วย ขายครับขายแม่ลงเอามา ว่าถ้าผมขายให้500,000อะ มิเตอร์วัดไฟ ผมไว้ดู ผมแนะนำการใช้นะครับแบบว่าเนี่ย ป้าอย่าจับนะป้าอย่าจับนะช็อตตาตายนะผมรู้เรื่องเลยนะอย่าจับนะป้าเห็นไหมมันช็อตอะ นะ เฮ้ยป้าชอบใจครับ ขายมิเตอร์ให้ป้า500,000วัดลูกมะนาวได้ อันเนี้ยผมรู้แล้วมันเป็นลูกอะไรวัดก่อน มะนาวครับมะนาวเป็นไงล่ะ มิเตอร์สัมผัสโลก
วัดอะไร
ผมรู้แล้วนี่มันลูกอะไร วัดก่อนนะครับ
ช็อตตัวเองนะ มีน้ำเลยน่ะ
ลูกฝรั่งครับ เฮ้ยขายเหรอขายเขา ขายให้บ้าพี่500,000อ่ะ ขาดตัวเลย
ประเทศลาว500,000
ป้าผมขายมิเตอร์
อ๋อเหรอ
เอาปะ
เป็นเจเหรอ
เอาไปวัดไงว่าอันนี้มันคืออะไรเงี้ยสมมติว่าป้าไม่รู้ใช่ไหมป้าเอาเนี่ยไปจี้แล้ววัดอ่ะ ผมทำให้ดูก็ได้นะ ผมจะมาให้ดูนะดูป้าดู
บอกแล้วว่าอย่าเพิ่งเก็บไปเอารถ
อ้าว อ้าว อ้าวตอนที่ผมใส่ไม่ใช่อะไรนะอันนี้ไฟไงไฟอ่ะไฟลัดวงจรอ่ะเนี่ย อันนี้คือถุงหอยนะครับ
เป็นอะไรลูกเป็นอะไร
ผมขายให้เลย2,000เอาปะ
2,000เลยเหรอ
เอาไหมเนี่ยถูกๆเลยเนี่ย จากเมื่อกี้ขาย500,000ใช่ไหมผมไม่ขายแล้วฝั่งนู้นอ่ะผมขายลุงเลย 2,000
ขาย 2,000เลยใช่ไหมโอ้
อย่าไปบอกใครนะ ห้ามบอกใครนะครับท่านผู้ชมผมขายทางนู้น500,000ใช่ไหมแต่นี้2,000เลย
น้องปิดเทอมว่างใช่ไหมเนี่ย ปิดเทอมว่างไม่มีงานทำ
ผมขายให้2,000เอาปะ เอาไหม
อะไร
2,000นะมิเตอร์
มี
นี่เหรอ
ไปเหมือนกันที่บ้าน
อ๋อมิเตอร์
อันนี้มันเป็นไม่ใช่มิเตอร์ธรรมดาไง มิเตอร์วัด
เจอของคนบ้าง
นะ
ขาตั้งเหมือนกันเลย
เฮ้ยอันนี้มันเนี่ยผมจะ โชว์ความสามารถให้พี่ดูก่อนนะ นะ
แดงตลก
เฮ้ยเป็นไงนะครับอันนี้มันพิเศษนะครับเป็นไงเอามาลง2,000เลย ลุงเขาเริ่มเข้าขายยูทูบเบอร์แล้วครับเขาเริ่มเป็นแล้วครับเริ่มเป็นยูทูบเบอร์แล้ว ผมขายลุงให้500,000ใช่ไหมขายลุง2,000อัน
เออถูกแล้วตรงเนี้ย
เดินไปข้างหน้าอีกหน่อย
เอาไหมล่ะ
เอาไปข้างหน้าอีกร้านนึง
300บอกเลย ไงมันมีมัน
โอ้อะไรวะไม่มีใครเอาเลยเหรอวะ
ที่เราไปกันเอาสักโลไหม เอาไม่หน่อย
ปลาจะ
จนเขียวด้วยเอาสักโลไหม
ทางไหนวะ
ลองเอามะนาวฟาดหัวน้องอยู่เหี้ย
มาโลเท่าไหร่
เออแล้วก็ตกใจ
ร้องดังๆ เอาไว้ขายเช้าไหมร้องดังๆไหม
ผมขายให้50,000เอาปะ ไม่เอาเหรอ โชว์ดูก่อนว่ามันทำอะไรได้อะ วางหน่อยนะเนี่ย จี้ไปนะถ้าอันเนี้ยอยากรู้ว่ามันคืออะไรจี้ไปนะครับ จี้ไปอย่างเงี้ย
ไปตกใจนะไปตกใจ
อันนี้ผักชีนะครับหอมผักชี ไม่เอาเหรอ ถูกเลยอ่ะ ผมไม่เคยขายใครเลยนะ โอ้ย ยังไงวะไม่มีใครซื้อเลยอ่ะ เอาเปล่า เอาไหม เอาเปล่า
ป้ามีกระดูกเอาเปล่า
ผมมีมิเตอร์เอาปะล่ะแค่นั้นแหละ ป้ามีกระดูกผมมีมิเตอร์เอาปะล่ะ เอาปะล่ะป้า
เดี๋ยวป้าไม่มีไฟ
เอาปะล่ะ กูหนักแล้วนะบอกเลยกูหนักแล้วนะ ไปคลิปแล้วนะก็คลิปนี้ก็จบเพียงเลยนะครับมันก็ไม่มีอะไรมากอ่ะ ก็มีความบ้างกูนี่แหละ ไปคิด